เช้าเมื่อวาน ปูตินสั่งเคลื่อนกำลังทหารข้ามพรมแดน
ค่ะ
บุกเข้าประเทศยูเครนเต็มรูปแบบ
ใช่ค่ะ ชัดละ
เพจใช้ได้ไหมครับเพจเอาขึ้นได้ไหมครับเพจเอาขึ้นได้ไหมฮะ
อืม ยังไม่ได้ทั้งหมดละค่ะ
อ่ะไม่ได้ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวกำลังปรับระบบก่อนนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ อืม สักครู่สักครู่เอาเราเล่าไล่เรียงกันไปก่อนนิดหนึ่งนิดหนึ่งเออ <laughs> ชัดเจนแล้วนะคะ เมื่อวานคุณดนัยพยายามจะหาคำตอบอาจารย์สุรชาติเนี่ยว่าเป็นการเปิดทางแบบนี้ยื่นสามข้อโหดๆแบบเมื่อวานที่เราได้นำเสนอกันไปเนี่ยมันเป็นการเปิดช่องเจรจาหรือเปล่าหรือว่าท้ารบไม่ต้องถามกันแล้วนะวันนี้ว่าชัดเจนแล้วเพราะเมื่อวานเขาท้ารบกันไปเรียบร้อยแล้ว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อืม
เมื่อวานเราตั้งปุจฉาเราสนทนาเราแลกเปลี่ยนกับดร.สุรชาติบำรุงสุข
ค่ะ
เราถามอาจารย์ว่าปูตินเข้ายื่นสามคำขาด
อืม
ประกอบด้วยหนึ่งยูเครนต้องยอมรับว่าคาบสมุทรไครเมีย
ค่ะ
ทางด้านใต้ของยูเครนเป็นดินแดนของรัสเซีย
อืม อ่ะ
สองยูเครนต้องยอมต้องยอมลกล้มเลิกการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้
อืม ใช่ค่ะนี้ชัดเจนมากข้อนี้
และสามยูเครนต้องลดอิทธิพลทางการทหารหมายความว่า คุณต้องทำให้ประเทศของคุณเป็นประเทศ free soldier ว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อืม
นี่เราก็ปุจฉากันขึ้นมาว่าเป็นสามคำขาดที่ ตั้งเพื่อต่อรองยื่นเพื่อต่อรองหรือเป็นการประกาศท้ารบ
ได้คำตอบแล้วใช่ไหม
ทุกคนก็รู้ยื่นคำขาดอย่างนี้ใครก็รับไม่ได้โดยเฉพาะพี่ๆที่ยืนอยู่ข้างหลังประเทศยูเครนไม่ว่าจะเป็น อี ยู ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอย่างไร
รับไม่ได้หรอกเงื่อนไขแบบนี้ใช่ค่ะอ่ะ
ก็รับไม่ได้ อย่างไรก็รับไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องที่จะเข้านาโต้
พร้อมแล้วค่ะ ไปดูสามเส้นทางเลย อืม
ปรากฏว่าหลังจากสนทนากับอาจารย์สุรชาติเสร็จสรรพเรียบร้อย
เท่านั้นแหละ <laughs> ปูตินประกาศเลยชัดเจนมาก
ข่าวจากต่างประเทศทะลักกันเข้ามาเลยปูตินสั่งเคลื่อนกองทัพเข้าประเทศยูเครนเต็มรูปแบบ
เออ เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกนะคะ ว่ารบไม่รบ
มีอะไรให้ชมเอาขึ้นจอเลยครับ
อ่ะ มาเลยไปพร้อมกันนะคะ ไปดูเลยนะคะ เราจะเปิดสามเส้นทางนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่มีการบุกยูเครนเรียบร้อยแล้ว นี่เลย
เชิญ
ค่ะ
เชิญ
เราไปดูนะคะสามเส้นทางเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ทางประธานาธิบดีปูตินมีการประกาศออกมาเรียบร้อยนะคะ ไปดูกันชัดเจนนะคะ ว่าเขาบุกเต็มรูปแบบที่คุณดนัยบอกเนี่ยเต็มรูปแบบอย่างไร แต่ละทิศแต่ละทางเราเห็นเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเหนือด้านตะวันออกแล้วก็ด้านใต้ถือว่าชัดเจนมากค่ะ
โอเคผมไล่เลยอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะทางด้านเหนือทางด้านเหนือจำได้ใช่ไหมครับด้านเหนือของยูเครน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ติดอยู่ติดรัสเซียและก็อยู่ติดประเทศเบลารุส
ใช่ค่ะ สองฝั่งใช่ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้เบลารุสกับรัสเซียเขาซ้อมรบร่วมกัน ซ้อมรบอยู่ด้านบนอยู่เหนืออยู่บนหัวของ
ยูเครน
ยูเครนได้แหละ
อืม
หลังการซ้อมรบเสร็จสรรพเรียบร้อยปรากฏว่าทหารรัสเซียก็ไม่ยอมถอนจากพื้นที่ของยูเครน
ค่ะ
และเมื่อวานก็ชัดเจนนะครับ
อืม
ทหารรัสเซียซึ่งฝังตัวอยู่ในพื้นที่ของ เบลารุส
เบลารุส
ก็เคลื่อน
อืม
เข้าประเทศยูเครน
ค่ะ
เข้ามาทางด้านเหนือ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เป็นเป้าหมายของทหารรัสเซียก็คือกรุงเคียฟ
นครหลวงกรุงเคียฟนั่นเองนะคะอืม
เมืองหลวงของ
ยูเครนใช่ค่ะ
ยูเครน ขณะเดียวกันทางด้านเหนือ ทหารอีกกลุ่มหนึ่งของรัสเซียก็รุกเข้ามาจากรัสเซียพื้นที่
อีกปีกหนึ่งเออ ค่ะ
ยุทธศาสตร์หรือเป้าหมายก็คือ
นครหลวงกรุงเคียฟนั่นแหละอ๋อที่คา
ไม่ใช่คาคีฟ
คาคีฟคาคีฟค่ะคาคีฟค่ะ
คาคีฟคาคีฟ คาคีฟ
คาคีฟค่ะทางรัสเซียบุกมาพื้นที่ยุทธศาสตร์เป้าหมายอยู่ที่คาคีฟค่ะ
คาคีฟทวนอีกทีด้านเหนือ
อืม อืม
รุกเข้ามาจากเบลารุสพื้นที่เป้าหมายหรือยุทธศาสตร์ก็คือกรุงเคียฟ
ค่ะ
รุกเข้ามาจากรัสเซียทางด้านเหนือพื้นที่ยุทธศาสตร์เป้าหมายก็คือคาคีฟ
คาคีฟอืม
ด้านตะวันออกรุกเข้ามาจากประเทศรัสเซียเพราะด้านตะวันออกนี่เขาอยู่ต่อแดนกับรัสเซีย
ค่ะ
พื้นที่ยุทธศาสตร์ของทหารรัสเซียที่เคลื่อนข้ามพรมแดนเข้ามาก็คือ พื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าแคว้นดอนบัส
ค่ะ
ดอนบัสดอนบัส
ดอนบาสค่ะอืม
แคว้นดอนบัสเนี่ยจะมีสองรัฐหลักๆรัฐที่หนึ่งมีชื่อว่ารัฐลูฮานส์
ค่ะ อืม
รัฐที่สองมีชื่อว่าโดเนต
เออเราคุ้นละเราคุ้นสองชื่อนี้
จำได้ใช่ไหมครับว่าไอ้สองรัฐเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่กบฏเขายึดเอาไว้กบฏภายใต้การชักการชักใยของรัสเซียนี่แหละ
ค่ะ อืม
และและและจุดเริ่มต้นของสงครามมันเริ่มมาจากอยู่ๆปูตินก็ประกาศรับรองเอกราชของ
ลูฮันและโดเนส
ของโลฮานและโดเนส
นี่คือจุด
รับรองเอกราชของสองกลุ่มกบฏนี่แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งนี้
ใช่ค่ะประกาศรบก็เริ่มจากจุดนี้แหละอืม
ทางด้านใต้รุกเข้ามาจากทางรัสเซียคือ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 ด้านใต้ของยูเครนเนี่ย
ค่ะ อืม
มันอยู่ติดกับทะเลดำ
ค่ะ
และบางส่วนอยู่ติดกับรัสเซีย
ค่ะ
ทหารรัสเซียก็ก็ก็ข้ามทะเลดำแล้วก็ยกพลขึ้นบก ในจุดที่เรียกว่าโอเดสซา
ค่ะ
มาริโปโอ
เออ มาริอุ
มาริโอ
อืม
มาริอูโป
ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นอืม
ใช่ค่ะ นี่คือสามเส้นทางที่บุกยูเครนเมื่อวานนี้ชัดเจนมาก
อืมอ้าว
ค่ะ
ประธานาธิบดียูเครน เซเลนสกี้
ค่ะ
ทำได้แค่ประกาศกฎอัยการศึก
ค่ะ
แล้วก็พยายามพยายามที่จะต่อสายขอคุยกับปูติน ที่จริงก็ต่อสายขอคุยกับปูตินมาหลายวันแล้วนะ
ค่ะ
กระทั่งเมื่อวานที่เคลื่อนกำลังทหารรัสเซียข้ามพรมแดนเข้ามาก็พยายามจะต่อสายหาปูตินอีกแต่
ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆ ใช้คำนี้ได้เลยเงียบเชียบมากค่ะ ไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับใดๆ ค่ะ
อืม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 
เงียบเชียบค่ะ อืม ก่อนที่จะรบกันเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห ภาพข่าวจากต่างประเทศนี่ น่าสงสาร
ค่ะ
ยูเครนและสัมราสาย
อืม
ถูกโจมตีหนักมาก ทีนี้ทีนี้อธิบายความกันนิดหนึ่งนะครับเอ่อทำไมทำไมพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เป็นเป้าหมายของของของทหารรัสเซียทางด้านเหนือจึงเป็นเคียฟก็เพราะว่าเคียฟเนี่ยใกล้ๆกับเคียฟเนี่ยมันมี มันมีสนามบินพาณิชย์
ค่ะ
สนามบินนานาชาติสนามบินหนึ่ง
อืม ค่ะ
สนามบินนั้นมีชื่อว่ามีชื่อว่าแอนโตนอฟ
ค่ะ
เพราะใกล้ๆกับกรุงเคียฟก็ชานเมืองกรุงชานกรุงเคียฟนี่แหละมันมีสนามบินนานาชาติอยู่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
มีชื่อว่าสนามบินแอนโตนอฟ
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งขอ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 งชานกรุงเคียฟมันก็เป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศที่มีชื่อว่ากอสโตเมล
ค่ะ
กอสโตเมล
อืม
นี่คือคำอธิบายทำไมจึงจะต้องจ่อปืนไปที่กรุงเคียฟ
ค่ะ
ชัดเจนนะ
เป็นจุดยุทธศาสตร์มีเหตุผลอืม
ได้ข่าวว่าทหารรัสเซียสามารถยึดสนามบินพาณิชย์ได้ละสามารถยึดฐานทัพอากาศได้ละ
ค่ะ
ก็ไม่ทราบสิครับ
อืม
เอาละครับทางไบเดนทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ ออกแถลงการณ์
ไบเดนทำอะไรได้บ้าง
ไบเดนทำอะไรไม่ได้นอกจากออกแถลงการณ์นะคะ ไปดูกันค่ะ ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ก็มีการออกแถลงการณ์นะคะ อือหือ แล้วก็ในขณะเดียวกันทางประธานาธิบดีสหรัฐก็มีการประกาศส่งทหารไปยุโรปเพิ่มเติม แต่ย้ำไปว่าเพื่อปกป้องพันธมิตร แล้วก็จะไม่เข้าร่วมการต่อสู้ในยูเครนด้วยนะคะ นี่คือประกาศของไบเดนค่ะ
เท่าที่สแกนไพ่ในมือของไบเดนผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเมื่อปูตินเขาท้ารบเขาไม่กลัวบอยคอตเศรษฐกิจเขาทิ้งไพ่ตายเขารุกเต็มรูปแบบเขาบุกเข้าประเทศยูเครน
ค่ะ เริ่มก่อนด้วย
ไบเดนสหรัฐจะทำอะไรได้บ้างผมก็พยายามที่จะอ่านไพ่ในมือของไบเดน
ค่ะ
เท่าที่สแกนทั้งวันพบความเคลื่อนไหวแค่สองความเคลื่อนไหว
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวที่หนึ่งก็คือออกแถลงการตอกย้ำที่จะยกระดับมาตรการบอยคอตคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจให้มันหนักขึ้นไปอีก
อืม
ผมพูดมาตั้งแต่วันแรกรัสเซียมันไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวประกาศอะไรก็ประกาศไปเลย เจอมาหนักกว่านี้แล้ว
อย่างเมียนมาทหารเมียนมาทหารเมียนมารัฐประหารยึดอำนาจล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทหารเมียนมาเขาบอกบอยคอตก็บอยคอตเขาไม่กลัวคว่ำบาตรก็คว่ำบาตรเขาไม่กลัวเขาถูกคว่ำบาตรมาเกินกว่าครึ่งค่อนชีวิต
ผิดประเทศ อืม อืมยี่สิบกว่าปี
ดังนั้นอีกสักครั้งเนี่ยเขาทนได้
ใช่ เพราะเจอมาหนักกว่านี้ไง
เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้
ค่ะ
รัสเซียก็เช่นกันเขาก็ถูกบอยคอตจากมหาอำนาจมาครึ่งค่อนชีวิตเช่นกันเขาไม่กลัวอีกสักครั้งอ่ะ
ใช่
แล้วเขาก็เชื่อว่าเขาถอดบทเรียนมาแล้วร้อยละ
อืม
ครั้งนี้ถ้าถูกบอยคอตอีกครั้งนี้เขาต้องตั้งรับอย่างไรเตรียมรับอย่างไรทางหนีทีไล่อยู่ตรงไหน
เขาเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เหมือนว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาพร้อมรบจริงๆ
นะครับนะครับ
อืม
เอาละย้อนกลับมาที่ไบเดน
ค่ะ
ไพ่ที่อยู่ในมือจำกัดเหลือเกินเล่นได้จำกัดเหลือเกินอย่างแรกที่เห็นก็คือออกแถลงการยกระดับมาตรการคว่ำบาตร
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองได้เห็นการประกาศเคลื่อนกำลังทั้งทางภาคพื้นและทั้งทางอากาศเข้าไปในประเทศยุโรปตะวันออก
ใช่ค่ะ
ที่เป็นอดีตบริวารของรัสเซียอย่างเช่นเอสโตเนียลัตเวียโปแลนด์ดังนี้เป็นต้น
อืม
แต่ก็อย่างที่คุณแมวสาวย้ำนะครับไบเดนห้อยไว้นิดหนึ่งเคลื่อนกำลังเข้าไปเพื่อดูแลมิตรประเทศของเรา
ปกป้องพันธมิตร ฟังดูสวยอืม
ดูแลสมาชิกของนาโต้
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าส่งกำลังเข้าไปเพื่อที่จะเตรียมเข้ายูเครนไปช่วยยูเครนรบกับรัสเซียไม่ใช่
จะไปรบ เออ
แล้วก็ออกตัวไว้นิดนึง
ค่ะ
ก็รักษาไว้เชิงนิดนึงยูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้
ค่ะ
เข้าไปยุ่งเข้าไปรบด้วยไม่ได้
อะไรยังไม่ได้อืม
อ่า โอเคว่ากันไป
ค่ะ นี่คือทิศทางความเคลื่อนไหว
เขายังจะดูกันนะว่าเขาจะทำอะไรอย่างไรได้บ้าง
ค่ะ
เมื่อวานประธาน อี ยู ทวีตก็ได้ก็ได้แค่ขู่เมื่อวานมีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ ก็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 ด่ากันสนั่นที่ประชุมระหว่าง
ประณาม
ระหว่างทูตยูเครนกับทูตของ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 รัสเซียระหว่างรัฐมนตรียูเครนรัฐมนตรีรัสเซียก็ด่าลั่นด่ากันกลางที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงนี่แหละ
ค่ะ แต่ไม่มีผลกับการเปลี่ยนแปลงการรบ
แต่สุดท้ายปลายทางจริงๆมันจบอย่างไร
อืม
บอกแล้วไง ถ้ามันจะจบมันต้องจบก่อนประชุมสหประชาชาติ
ค่ะ
กระบวนการประชุมที่สหประชาชาติมักจะเป็นกระบวนการสุดท้ายหลังจากที่มหาอำนาจเขาพอจะมีคำตอบ โอเค ย้อนกลับไปดูอีกทีอีกทีนะครับว่าปูตินยื่นสามคำขาดอย่างไร เราเคยตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ตั้งหรือยื่นเพื่อต่อรองหรือนี่คือประกาศท้ารบในที่สุดมันก็มีคำตอบแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะ
คำขาดที่หนึ่ง
อืม
คำขาดที่หนึ่งยูเครนต้องยอมรับว่าคาบสมุทรไครเมีย ทางด้านใต้ของยูเครนเป็นดินแดนของรัสเซียสองยูเครนต้องล้มเลิกการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้สามยูเครนต้องลดอิทธิพลทางการทหารก็คือลดขนาดกองทัพต้องทำให้ประ ประเทศตัวเองเป็น free zone เยอะออกกันแล้วแต่
อืม
เออเอาละ อยากรู้เหมือนกันไพ่ใบต่อไป ของปูตินคืออะไรปูตินทิ้งจน
อืม หมดหรือยัง <laughs> ยังเหลืออีกไหมยังเหลืออีกไหม <laughs> อืม
จนจนไพ่ใบสุดท้ายในมือมันหมดไปแล้ว นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของปูติน
อืม
ใช่หรือไม่หรือยังมีอีก
ค่ะ
ขณะเดียวกันไบเดนมีน้ำยาจะทำอะไรได้บ้าง
เขาก็รอดูท่าทีประธานาธิบดีสหรัฐเหมือนกันนะคะ ว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรอย่างไรวันนี้ก็คงเป็นวันหนึ่งที่ต้องจับตามองเหมือนกันค่ะ